สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนออมทรัพย์เพื่อการพัฒนาบ้านป่าศรี นะคะ แล้ววันนี้เราก็เป็นโอกาสที่ดีได้รู้จักกับผู้ใหญ่บ้านของอำเภอตำบลนี้ ขอให้ท่านแนะนำตัวเองก่อนนะคะ
ครับก็กับผมก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3นะครับผมบ้านป่าซีนะครับคือผู้ใหญ่สุกิจอินเดียนจันทร์นะครับผมก็รับผิดชอบของพื้นที่ตรงนี้มีจำนวนครัวเรือน128ครัวเรือนสมาชิกก็400เศษนะครับ ส่วนประชากรของผมอ่ะจะแบ่งออกเป็นสอง วัฒนธรรมคือของผมแบบพหุนะอิสลามก็ประมาณ 20% นะครับผม
ค่ะ ในความเป็นผู้นำของหน้าที่ที่ปฏิบัติอยู่อะค่ะ กับการมีส่วนร่วมหรือผลักดันยังไงให้กลุ่มออมทรัพย์การผลิตบ้านป่าศรีประสบความสำเร็จในระดับประเทศได้คะ
อ๋อนะครับในส่วนร่วมของจริงๆแล้วถ้าถามว่าถึงสภาวะของการเป็นผู้นำนะครับผู้นำคือหนึ่งต้องดูแลลูกบ้านว่า จะอยู่อย่างไรถึงเราจะ มีที่ทำกิน มีเขาเรียกว่าเป็นทรัพยากรของในพื้นที่เราอะที่จะมาเกื้อหนุนกับกลุ่ม
ค่ะ
เราก็เลยมีการจัดตั้งกลุ่มคือหนึ่งเราจะคัดเลือกเป้าหมายที่มีหนึ่งกลุ่มเลี้ยงโคนะถ้ามีคือหนึ่งเรา ลงทุนเฉพาะพันโคแล้วก็เราก็ให้สมาชิกรวมกลุ่มเข้ามาปั๊บแล้วก็เป็นการกู้ยืมของวิสาหกิจชุมชนมาเป็นเงินทุน ลงทุนครั้งแรกคือซื้อ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์โค
ค่ะ
แล้วก็มาให้จัดการบริหารกันเองโดยทางกลุ่มเนี่ยเขาจะมาการจัดตั้งของเขาเองประมาณสัก7คนนะแรกเริ่มของ7คนแล้วก็ขยายต่อไปจนตอนนี้ก็ถึง15คนแล้วครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะว่าสามารถที่ผ่านวันเวลามาสักระยะหนึ่งกี่ปีได้คะกลุ่มนี้
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนจริงๆแล้วก็ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2525 นะครับก็เป็นประมาณสัก38ปีไอ้ช่วงนั้นก็คือเป็นการแกนนำของผู้นำคือผู้ใหญ่บ้านอ่ะคิดยังไงว่าเราจะทำอย่างไรถึงคนในชุมชนเราอ่ะจะมีการออม แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีเงินทุนหมุนเวียนในหมู่บ้านได้คือช่วงนั้นนะคือมันเป็นเขาเรียกว่าไอ้ตรงนี้เป็นที่ไม่เจริญนัก
ค่ะ
ห่างไกลจากไอ้ตัวเมืองสักประมาณสัก30กว่ากิโลนะการจะไปออมเงินยานพาหนะเราจะเข้าสู่ตัวเมืองก็ลำบากก็เลยจัดตั้งกลุ่มตอนนั้นเป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านป่าสีแล้วก็มาเปลี่ยนสภาพเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเมื่อปีพ.ศ.
ค่ะ
2519 ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะก็ถือได้ว่าเป็น ผู้นำนะคะที่มีวิสัยทัศน์ก็คือมีการจัดทำเวทีชุมชนรู้ว่าพื้นที่ของเราอยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัดนะคะก็ปัญหาหนึ่งในการประกอบอาชีพก็คือเรื่องของทุนนะคะที่นี่ก็เลยเนาะเป็นมติร่วมกันของผู้ใหญ่บ้านเป็นแกนนำแล้วก็ลูกบ้านทั้งหมดคิดว่าเราควรจะมีกลุ่มที่เกี่ยวกับการออมทรัพย์มันก็เลยเป็นที่มาของวิสาหกิจชุมชน เพื่อการผลิตบ้านป่าศรีวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ผู้ใหญ่บ้านสละเวลามาพูดคุยในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นขอให้ ทางกลุ่มแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุรีฝันสนิท เป็นประธานฝ่ายเงินกู้ของวิสาหกิจชุมชนบ้านป่าศรีค่ะ
แนะนำถึงบทบาทหน้าที่ในการทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะเป็นการจัดเก็บข้อมูลจากฝ่ายต่างๆ มาสรุปในแต่ละเดือนนะคะ
และมีวิธีการในการจัดหาเงินทุนยังไงบ้างคะในกลุ่มว่าถึงได้เงินทุนได้ยินลองดูอาจจะเล่าความเป็นมาก่อนก็ได้ค่ะว่ามีที่มาที่ไปยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยเชื่อมโยงกับเริ่มต้นในการหาเงินเพื่อเป็นเงินกองทุนเริ่มแรกจนถึงบริหารมาสำเร็จตอนนี้ค่ะ
กองทุนเริ่มแรกก็เริ่มจากที่ว่าชาวบ้านมาฝากก่อนนะคะ ตอนนั้นก็ประมาณ 2,500 บาท แล้วก็ต่อมาเราก็รับสมัครสมาชิกมาเรื่อยๆ มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นจาก 25 ก็เป็น 471 คนค่ะ
อือหือเยอะนะคะ
แล้วก็มีเงินทุนณตอนนี้ก็ประมาณ 13 ล้านกว่าบาทค่ะ
13 ล้านกว่าบาทกี่ปีแล้วคะ
ใช่ค่ะ ก็ 39 ปีแล้วค่ะ
ก็แสดงว่าสมาชิก 400 กว่าท่านเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ในชุมชนที่แห่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นข้อกำหนดด้วยไหมคะว่าคนที่เป็นสมาชิกต้องเป็นคนในชุมชนนี้เท่านั้น
ชุมชน ใช่ค่ะ ต้องเป็นคนในชุมชนหมู่ 3 และหมู่ 4 ค่ะ
เป็นลักษณะของการเอาเงินมาลงหุ้นกัน
มา ใช่ค่ะ เอาเงินมาออมกับกลุ่ม แล้วก็ทางกลุ่มก็ปล่อยให้กู้
อืมแล้วมีการจดบันทึกบัญชีแบบไหนยังไงคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราจะแบ่งเป็นแผนกอะค่ะ แผนกรับฝากเงิน ผู้ที่ฝากก็คือไปแผนกฝาก แล้วก็มีแผนกปล่อยสินเชื่อกู้ต่างหากแยกไป
อืมอืม
แล้วก็มีฝ่ายซื้อของอีก รับฝากเงินพิเศษอีก ทั้งหมด
อืม
ก็มี 4 ฝ่ายด้วยกัน
แล้วที่ทำการในการเบิกฝากถอนหรืออะไรเงี้ยคือที่นี่
ที่นี่ค่ะ
แล้วจะทำทุกวันไหนคะ
จะทำการทุกวันที่ 5 แล้วก็เงินฝากพิเศษนี่เราจะเพิ่มอีก 2 วันนะคะ คือวันอังคารและวันพฤหัสนะคะ
มีดอกเบี้ยเงินกู้หรือดอกเบี้ยในการฝากเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
มี ดอกสำหรับดอกเบี้ยเงินกู้ ก็เราจะคิดจากสมาชิกร้อยละ 1 บาท แต่ณตอนนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด
อืม
แล้วก็ลดเหลือร้อยละ 50 สตางค์
อืม
ต่อเดือนนะคะ
แล้วเงินที่ไปมาจำนวนเยอะๆเนี่ยค่ะนำไปใช้ประโยชน์อะไรต่อบ้างคะในการขยายการลงทุนเพิ่มไหมหรือทำยังไงให้มันก่อเกิดยอดต่อเติมเป็นดอกเป็นผลเพิ่ม
นอกจากที่เราจะให้สมาชิกกู้แล้ว เราก็ให้กลุ่มต่างๆอีก 5 กลุ่มอะค่ะ
ค่ะ
ไปบริหารเช่นกลุ่มน้ำดื่ม
เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
นาแปลงใหญ่ ไม่ใช่ค่ะ เป็นกลุ่มย่อยของ
ของกลุ่มวิสาหกิจ
กลุ่ม
อื
นี้
ใช่ค่ะ เราก็แตกตัวไปอีกที
ม ค่ะ
ให้เขาไปบริหารจัดการในแต่ละกลุ่มของเขา พอเขามี ผลกำไรเขาก็เอามาคืนพร้อมดอกเบี้ยอะไรแบบนี้
ค่ะก็ถือว่าน่าสนใจนะคะเพราะว่ากลุ่มออมทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชุมชนค่ะแต่ว่าด้วยกิจกรรมของพื้นที่ตรงนี้นะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพเรื่องของเกษตรกรนะคะก็จะมีกลุ่มเกิดขึ้นอีกกลุ่มหนึ่งต่อจากกลุ่มวิสาหกิจค่ะซึ่งก็จะนำ
อืม อืม
เงินทุนจากกลุ่มออมทรัพย์แห่งนี้นะคะไปต่อยอดในเรื่องการดำเนินกิจการหรือว่าธุรกิจของชุมชนต่อนะคะซึ่งข้างๆเราก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มเกี่ยวกับน้ำดื่มใช่ไหมคะที่พี่แจ้งมาเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะถือว่าน่าสนใจมากสำหรับคุณนุ้ยค่ะ
เป็นเรื่องของการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนและต้องมีความละเอียดเป็นพิเศษตรงนี้เวลาเราจัดคนให้ลงว่าจะ
ใช่ค่ะ
ดึงคนมาดูแลเรื่องการเงินนี้เรามีวิธีการยังไงบ้างถึงให้เกิดความน่าเชื่อถือของคนภายในและภายนอก
ก็เราจะใช้หลักคุณธรรม5ประการนะคะ ก็คือมีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อกัน มีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน มีการมีส่วนร่วม และมีความเสียสละ
ค่ะโอเคซึ่งเป็นวิธีการที่ดีนะคะในการที่จะเลือกคนที่ทำให้เกิดการไว้วางใจในการที่จะบริหารจัดการด้านการเงินนอกจากนั้นเนี่ยในลักษณะของรูปแบบการบันทึกบัญชี เราเปิดเผยไหมคะหรือว่า
เปิดเผยค่ะ
ทำยังไงที่จะให้สมาชิกที่อยู่ร่วมกัน100กว่าคนเนี่ยเชื่อถือและเชื่อใจว่าข้อมูลเราเป็นปัจจุบัน1 2มีความถูกต้องชัดเจนใช้วิธีอะไรในการพูดคุยสื่อสารหรือมีเอกสารอะไรเพื่อชี้แจงเขาได้บ้างคะ
คือข้อมูลนี้เราจะเปิดเผยนะคะ แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะตอนสิ้นปีอะค่ะ ตอนประชุมใหญ่เราก็จะพิมพ์ไปให้ชาวบ้านดูค่ะ ว่า
อืม
เรามีรายได้เท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อืม
จ่ายอะไรบ้าง คือเราจะทำเป็นแผ่นกระดาษ
อืม
แล้วก็แจกให้ชาวบ้านค่ะ
อืม อืม
ให้เขาไป ได้ดูค่ะ
แล้วเป็นลักษณะของการทำเวทีประคุยกันหรือว่าประชุมร่วมกันหรือสื่อสารด้วยวิธี
ประชุมร่วมกันค่ะ ส่วนมากจะเป็นการประชุมร่วมกันค่ะ
อ๋ออ๋อ
และ
ทุกๆ
ทุกๆ
ถ้าสมมติว่าชาวบ้านก็ปีหนึ่ง2ครั้งค่ะ
อ๋อแต่ว่าถ้าเป็นภายใน
การ ถ้าภายในก็ทุกเดือนค่ะคือเรากรรมการจะ
ทุกเดือน
เป็นการสรุปให้เห็นถึงผลการดำเนินงาน
ประชุมเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ผลการดำเนินงานจากอดีตจนปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนคะเราวัดจากยอดจำนวนเงินฝากวัดจากดอกเบี้ยวัดผลกำไรวัดจากอะไรบ้าง
ก็วัดจากเงินฝากนะคะ
อืม
ที่เพิ่มขึ้นทุกปีแล้วก็กำไรที่เราได้ก็เพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ
เอากำไรไปทำอะไรต่อคะ
ไอ้ส่วนกำไรนี้เราก็มาจัดสรรให้กับสมาชิกที่มา
อืม
ฝากกับเรา 70% แล้วก็เราจะเฉลี่ยคืนให้กับผู้กู้อีก
อ๋อ
10% แล้วก็เราจะใช้ในเรื่องของทุนสาธารณะสวัสดิการต่างๆอีก
อืม
5% แล้วก็ให้คณะกรรมการที่จัดการบริหาร 5% อีก 10% แล้วก็ใช้เป็นทุนสำรองไว้ บริหารในสำนักงานนะคะ
อืม
ค่ะก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีการจัดการได้อย่างดีเยี่ยมนะคะในเรื่องของการจัดการด้านการเงินเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในเรื่องของการรับฝากเรื่องผลประโยชน์ที่ได้นะคะถือว่าสมาชิกทุกคนต้องรับทราบร่วมกันนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เนี่ยที่พี่เขาแจ้งมาคือทุกปีจะต้องมีการประชุมเนาะแล้วก็มีการจัดทำข้อมูลสรุปผลการดำเนินงานประจำปีให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญสำหรับเรื่องของกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดและยิ่งอยู่มา30กว่าปี20กว่าปีแสดงว่ากลุ่มนี้
อืม
เป็นโมเดลในเรื่องของความซื่อสัตย์ของการทำกิจกรรมที่เกิดจากคนในชุมชนอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ค่ะ อืม จึงเรียกว่าภูมิใจนะคะที่ถ้าอยู่ตรงนี้รู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่การบริหารจัดการที่จะช่วยเหลือคนในพื้นที่ให้เกิดมีรายได้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยช่วงที่ผ่านมาของวิกฤตที่เศรษฐกิจที่
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ตกต่ำหรือปัญหาโควิดกระทบอะไรต่อการบริหารการเงินหรือยอดฝากเงินกู้หรืออะไรบ้างไหมคะ
ช่วงที่ว่าโควิด3 เดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
ทางกลุ่มก็พักหนี้ให้สมาชิก3 เดือนหลังจากพักหนี้เราก็ลดดอกเบี้ยให้อีกจากร้อยละบาทเหลือ150นะคะ
ค่ะ อืม อ
เพื่อช่วยสมาชิก
ืม ช่วงนี้หลังโควิดก็คือเป็นการจ่ายเงินกู้ตามปกติเรียบ
คือ จ่ายเงินกู้ปกติแต่ว่าดอกเบี้ยคือเราคิดแต่ร้อยละ50 ตังค์
ยังคิดปัจจุบันก็ยังคิดร้อยละ50 สตางค์
ค่ะ จนถึงสิ้นปีเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้นี่ถือว่าเป็นข้อดีของกิจการที่อยู่ในชุมชนเรานะคะเพราะถือว่าทุกอย่างมันจะต้องเป็นมาตรการจากคนในชุมชนจริงๆนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งทางกลุ่มทางผู้ใหญ่ก็จะทราบว่าเรื่องโควิดเนี่ยมันน่าจะใช้ระยะเวลานานนะคะในเรื่องของการฟื้นตัวแต่ด้วยการที่มันเป็นกิจการของชุมชนเราเองเราสามารถจะดีไซน์กิจการของเราเองก็นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่ดีว่าผลกระทบโควิดก็ไม่ได้กระทบกับคนในชุมชนมากนักเพราะว่าทางกลุ่มออมทรัพย์นะคะสมาชิกที่อยู่ที่นี่ก็จะถูกพักหนี้ไปยาวๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
สิ้นปีนี้ก็ตอนวันผลเราก็ประชุมใหญ่
ค่ะ
แล้วก็เราก็ตกลงกันว่า
อืม
จะเอาอย่างไร
แล้วอย่างปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ของในหลวงรัชกาลที่9ค่ะทางกลุ่มได้นำมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการทางการเงินหรือบริหารจัดการวิสาหกิจชุมชน อย่างไรบ้างคะ
ก็มีจากบริหารกลุ่มทั้งห้าค่ะ
ค่ะ
มันเกี่ยวรวมกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจากหน้าแปลงใหญ่ก็เกี่ยวกับการเกษตร
ค่ะ
ถึงกับปลูกผัก
ค่ะ
ก็คือเราใช้คนในพื้นที่
ค่ะ
ค่ะ
ทำเศรษฐกิจพอเพียงนอกจากแปลงรวมแล้วเราก็ให้ชาวบ้านไปทำเรียกไปทำเวลาเรามีผลจำหน่ายเราก็มาจำหน่ายร่วมกันแต่ส่วนของชาวบ้านเราก็ให้ชาวบ้านไป
ค่ะ
ส่วนที่แปลงรวมแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็ให้ชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งเราก็มาบริหารจัดการในกลุ่ม
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มเลี้ยงโคก็ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกันก็คือใช้ฟางจากนาแปลงใหญ่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เอามูลสัตว์จากโคก็มาปลูกพืช
ก็ กลุ่มผักต่อถือว่าเป็นการหมุนเวียนกันอยู่ในระบบค่ะ
ใช่ค่ะ หมุนเวียน แล้วก็กลุ่มร้านค้าแล้วก็มี ขายวัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตรนะคะก็มีเมล็ดพันธุ์ผักก็เรากลุ่มผักก็ไปซื้อจาก
ค่ะ
นี้ก็คือเหมือนเวียนกันหมดเลยค่ะทั้ง5กลุ่ม
ค่ะ ใช่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมของชุมชนที่มีอย่างยั่งยืนจริงๆนะคะเริ่มต้นที่กลุ่มออมทรัพย์ที่นี่แหละเงินทุนที่ได้ก็ไปเกิดอาชีพในชุมชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มน้ำนะคะที่พี่เขาแจ้งมาหรือว่ากลุ่มเรียก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นาแปลงใหญ่
นาแปลงใหญ่ค่ะเรื่องของโค
เลี้ยงโค
อืม
ร้านค้าชุมชนนะคะสุดท้ายก็คือเรื่องของการปลูกผักนะคะทั้ง5กลุ่มเนี่ยก็วนเวียนไปด้วยกันด้วยกิจกรรมของคนในชุมชนอย่าง
ค่ะ แปะ ปลูก ผักค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แท้จริงค่ะ
ค่ะสอบถามนิดหนึ่งเกี่ยวกับทิศทางมองเป้าหมายไปข้างหน้าไหมคะว่ากลุ่มเนี่ยจะมีใช้อะไรเป็นตัวขับเคลื่อนหรือว่ามองถึงว่ารูปแบบของกลุ่มจะขยับขยายหรือจะเติบโตหรือจะหาช่องทางอะไรเพิ่มเติม
ค่ะก็มีค่ะหนึ่งก็คือจะเปิดเป็น สถานที่ท่องเที่ยว เชิงการเกษตร
อ๋อที่นี่มีจุดเด่นตามที่บอกว่า
อืม
ค่ะจุดเด่นค่ะแล้วก็
กลุ่มต่างๆแล้วออกแบบยังไงบ้างคะที่จะให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่นี่ก็จะมีศูนย์สาธิตอยู่ด้วยไง
ค่ะ
ก็จะให้มาดูงานในศูนย์แล้ว
อืม
อืม
ก็มาดูการทำการบัญชีอะไรที่นี่ค่ะต่อไปก็จะกลุ่มต่างๆที่ว่าเขาเกิดขึ้น ก็ยังมีอยู่แต่ว่าเขายังไม่แข็งแรงค่ะเราก็จะดันกลุ่มนี้ให้เข้ามาร่วมกับเราอีกแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือการที่ว่าจะให้กลุ่มชาวบ้านปลูกผักเพื่อที่จะส่งที่ตลาดบิ๊กซีค่ะ
ค่ะ อืม อื
ค่ะอ๋อ
ค่ะก็คือ
มค่ะ
ก็คือได้พูดคุยกับ
อันนี้คือ
Big C หรือยังหรือว่ามองว่าน่า
ค่ะ พอดีตลาดบิ๊กซีเขาก็มาพูดอยู่ค่ะ
เป็นผักออร์แกนิก
เป็นผักเนี่ย
ที่ปลอดสารค่ะใช้เราใช้ว่าปลอด
ปลอดสารพิษ
ปลอดสาร
สารพิษ
โอ
พิษค่ะ
นะคะค่ะ
เคผักปลอดสารพิษ
ค่ะ
ดูทิศทางของน่าสนใจนะคะแล้วน่าจะมีโอกาสเติบโตได้เยอะเลย
นะคะ เพราะว่าณตอนนี้เราก็ที่วิสาหกิจชุมชนเพื่อการผลิตบ้านป่าศรีนะคะก็ได้รับรางวัลนะคะถือว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจของจังหวัดปัตตานีก็ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของประเทศนะคะถือว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับประเทศประจำปี
อืม อืม
2563 ฟังพี่แล้วฟังท่านผู้ใหญ่แล้วก็รู้ว่าไม่หยุดอยู่แค่นี้ค่ะเราเป็นแหล่งเรียนรู้ของจังหวัดของประเทศแล้วเรายังจะพัฒนานะคะต่อยอดให้ชุมชนของเราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
อืม จากข้อมูลทั้งหมดนี้ทำให้เราพบเห็นเลยว่ากลุ่มออมทรัพย์นี้เกิดการเติบโตได้เพราะการมีผู้นำที่ดีการมีสมาชิกที่ดีนะคะแล้วก็การมีแนวทางหรือว่ามีวิธีการคุยตกลงกันในแง่ของความซื่อสัตย์แล้วก็การใส่ใจในการที่ดำเนินการบริหารเงินอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ